รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะฮะตรงนี้จะเป็นขายคู่ 2 ตัวแล้วก็เป็นงานช่างนะงานไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละตัวนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นที่ AIWA โมเดล PS 120นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบแต่ว่าเสียงมันออกมา ไม่สม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะสภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสมบูรณ์ดีมากนะครับ อันนี้ขายเป็นงานช่างในราคาถูกๆไปเลยนะฮะ ขายตามจริงนะครับ เนี่ยฮะเสียงถ้าตั้งอย่างนี้เสียงมันสม่ำเสมอนะ ตอนนี้เป็นระบบสตูดิโอด้วยนะครับ หรือว่าคว่ำอย่างเงี้ย เสียงเนี่ยฮะเสียงมันจะเปลี่ยนคีย์ ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ ถ้าคว่ำอย่างเงี้ยเสียงมาตรฐาน ตั้งอย่างนี้เสียงมาตรฐาน แล้วพอหงายนะครับ หงายแล้วเสียงมัน drop ลง เสียงมันคีย์มันต่ำลง นะครับ ก็คือมันจะหมุนช้าลงนะฮะ ก็ขายไปตามสภาพไปนะ แต่ถ้าตั้งเล่นอย่างนี้ เสียงโอเคนะครับ เนี่ยเสียงมันจะค่อยๆปรับมาในคีย์ที่ปกติ อันนี้ก็ขายตามสภาพไปนะฮะ นี่ฮะตั้งนี่ปกตินะครับ เสียงทุกอย่างดีหมดเป็นระบบสตูดิโอนะครับ แต่ถ้าหงายปุ๊บเสียงมันจะช้าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ตัวที่1นะครับ ต่อไปเดี๋ยวรีวิวตัวที่2นะฮะ ตัวที่2นี่เป็น Auto Detect Auto Reverse ด้วยนะครับ เสียบปุ๊บ อันนี้ใช้ถ่าน 2A เหมือนกันนะครับ เป็นยี่ห้อ SANYO นะโมเดล JJ P60 ขายตามสภาพนะกด Play นะครับ หมุนปกตินะครับกอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะฮะ กอซ้ายได้หมดนะครับ หมุนหมดเลย เอาไปกอก็ได้นะ หรือว่าเอาไปซ่อมต่อนะครับ เป็นงานช่าง ตัวนี้กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเหมือนกันนะครับ แค่เสียงไม่สม่ำเสมอนะ AIWA นี่เสียงไม่สม่ำเสมอ ส่วน SANYO เนี่ย เสียงมันไม่ออกนะครับ Detect เดี๋ยวผมจะ Detect ให้ กด Detect ปุ๊บ มันก็กลับให้ปกตินะ เนี่ยฮะ ก็เล่นปกตินะครับ แต่เสียงไม่ออก อันนี้ผมเสียบหูฟังแล้วนะฮะ เปิด volume นะ แค่นั้นเองนะครับ เสียงมันไม่ออกนะครับ ตัวนี้ Auto Reverse ด้วยนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบเหมือนกันแต่เสียงไม่ออกนะครับไปตามสภาพนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ตัวนี้ขายคู่นะ ใช้งานได้เต็มระบบทั้ง2อัน ใช้งานเต็มระบบแต่ว่าระบบเสียงมันไม่สม่ำเสมอตัวหนึ่งและตัวหนึ่งเสียงไม่ออกตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ